Beautiful, I think that life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you terminal.
สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบสจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูรูปเบสตอนสมัยเด็กๆกันค่ะ ว่าเบสพัฒนามาอย่างไรบ้างนะคะ จากเด็กอ้วนๆกลมๆนะคะ สู่เบสในปัจจุบันที่ผอมแล้วนะคะ ว่าหุ่นเบสจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือรูปเบสนะคะ ตอนสมัยอยู่ตอนอนุบาลค่ะ ใส่ ผ้าเขาเรียกว่าผ้าคลุมเนาะ ที่สำหรับเด็กอนุบาลผ้ากันเปื้อนนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อนสีแดงนะคะ เบสอยู่ที่จังหวัดลำปางเนาะเบสเป็นคน บ้านกาดเมฆเนาะเบสเรียนที่โรงเรียนบ้านกาดเมฆค่ะ เป็นโรงเรียนของชุมชนเบสเนาะ คือแบบว่าโรงเรียนคือตอนนี้คือพัฒนาไปไกลจากเดิมมาก เมื่อก่อนที่เบสเรียนนะคะ โรงเรียนจะเป็นแบบว่า อาคารไม้อะค่ะทุกคน ก็จะแบบว่าเวลาวิ่งเวลาเดินเนาะ ก็จะเสียงดังหน่อยแล้วก็ ถุงเท้าเนาะ เบสจะใส่เป็นถุงเท้าสีน้ำตาลอะ ถุงเท้าสีน้ำตาล เวลาเดินเดินแล้วมันตะปูมันขูดอะทุกคน เข้าใจปะว่ามันจะมีแบบ นิดนึงถุงเท้าก็ต้องขาดอะทุกคน คือแบบว่ามัน เอ้ยมันเสีย feel แล้วนะ มันใส่ไม่สนุกแล้วนะเนี่ยทุกคน คือชีวิตในสมัยเด็กของตอนเบสนะ แล้วต่อไปนะเบสจะพาไปดูตอนที่เบสอยู่ ประมาณป สี่ ป ห้า นะที่เบส อ้วนมากแล้วก็ เต้นเป็นกิจกรรมวันเด็กเนาะ นี่ทุกคนเห็นคนนี้ไหมที่ใส่เสื้อสีเขียวอะกางเกงยีนอะใครอะเบสจำไม่ได้เลยนะคะว่าเป็นตัวเองนะคะ เพราะว่าในตอนเด็กนะคะเบสเป็นคนที่แบบว่า อืม ไม่สูงมากอะค่ะ แล้วก็อ้วนนะคะ แต่เบสในปัจจุบันไม่ใช่เบสคนนั้นแล้วนะคะ เบสเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เบสไม่ได้อ้วนเหมือนเดิมนะคะ แต่เบสก็ยังมีพุงอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เบสตอนขึ้นอยู่มัธยมนะคะ เบสจะเป็นยังไงนะคะ ในสมัยม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะคะ ม.ปลายไม่ต้องพูดถึงนะคะ เบสอยู่ปวช ค่ะ เบสเรียนสายอาชีพนะคะ แล้วเราจะไปดูกันค่ะ ว่าเบสจะแซ่บจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ต่อไปนะคะนี่นี่นะคะคือเบสในสมัย ตอนมัธยมปีที่หนึ่งค่ะคือเบสก็ยังอ้วนอยู่นะคะเบสยังไม่ได้สูงมากค่ะทุกคนคือแบบว่า ร่างกายมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะในช่วงนี้คือเบสเห็นคนอื่นเขาหุ่นดีนะคะผอมแล้วก็สูงนะคะเบสก็อยากได้หุ่นแบบเขาบ้างค่ะเบสจึงทำการพัฒนาตนเองนะคะดูต่อไปเลยนะคะว่าเบสพัฒนาอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะเด็กชุดเหลืองที่กำลังนอนอยู่นะคะก็ใช่เบสเหมือนกันค่ะ คือทุกคนมันอ้วนไม่ไหวเลยนะคะ เราก็ลองต้องเริ่มพัฒนาตนเองแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปเลยว่าเบสพัฒนาอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย นี่เนาะทุกคนคือเบสเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วนะสมัยนั้นเบสก็จะแบบว่า ติดนิดนึงเบสก็จะแบบว่าเน้นทาปากแดงแต่งหน้าจัดๆนะคะคือ เขาเรียกว่า ขึ้นวัยรุ่นนะทุกคนร่างแบบว่าเห็นคนอื่นเขาสวยเห็นคนอื่นเขาหล่อเราก็อยากทำตามอะเนาะคือใครๆก็อยากสวยอะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าหล่อกันแน่ <laughs> นี่นะคะทุกคนเบสก็เริ่มผอมมาแล้วนะหุ่นเบสก็ดีแล้วหน้าเบสก็แบบว่า เล็กลงนิดนึงดูทำหน้าทำตาสิแซ่บไม่ไหวเนาะทำแบบปากเจอแบบ แบบเนี้ยสายฝออะทุกคนคือ ก็ไปชอบอะมันสวยของเบสอะเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย นี่ค่ะต่อไปนะคะเป็นรูปที่เบสประกวดตอนมสองค่ะทุกคนเป็นชุดรีไซเคิลนะคะนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเบสพัฒนาตัวเองไงก็คนมันสวยเนาะทุกคนคนมันสวยคนนั้นมั่นน่ะเนาะก็ดูแบบว่า มั่นใจแบบว่าชีใส่ชุดแต่งหญิงแล้วชีจะสวยชีจะเลิศ number one นะคะทุกคน <laughs> ต่อไปเลยนะคะเบสนะคะอยู่ในช่วงมัธยมปีที่สามนะคะ เบสก็แบบว่า เป็นคณะสภาโรงเรียนแล้วก็เบสเป็นเด็กกิจกรรมของโครงการ ที วาย ซี ยังขับนะคะเป็น โครงการเกี่ยวกับมัคคุเทศก์นะคะทุกคนคือแบบว่า ทำกิจกรรมแบบ เป็น เป็นไกด์อะทุกคนเป็นไกด์ตามรถรางอะค่ะทุกคนก็อันนี้คือตอนสมัยมัธยมปีที่สามเลยเนาะก็ได้อยู่นะทุกคนเราไม่ได้อวยตัวเองนะแต่มันเป็นความจริงอะ นี่เลยทุกคนความเหนียงเอ่ยความ อุ๊ยอยากแอบแบลเหมือนคนอื่นเนาะแต่ คือแบบว่าเป็นคนตัวใหญ่อะทำไม่ได้ทำยังไงก็ไม่สวยอะทุกคนจะทำยังไงอะก็คนมันไม่สวยเนาะแต่ก็มันก็แบบว่าเหนียงย้อยออกมาเนาะทุกคนคือตอนนี้สิตอนนี้ก็มีอยู่นะทุกคนแต่ไม่อยากจะโชว์ก็แบบว่า ยืดออกมาได้นะทุกคนเหนียงยานเหมือนกันนะคะทุกคนคือก็อายตัวเองอยู่นะคะ นี่เลยค่ะแต่งหญิงล่าสุดเลยค่ะตอน มัธยมสามนะคะตอนลงเบสอยู่โรงเรียนมัธยมนะคะเบสอันนี้เลยค่ะเป็นการแต่งหญิงครั้งแรกของเบสเลยนะคะคือเป็นโชว์เป็นดาวมหาลัยค่ะทุกคนคือเบสก็อายเนาะความเป็นแบบว่า ผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิงในโรงเรียนนะแล้วแบบว่า ความมันแซ่บอะทุกคน แซ่บแซ่บอะไรก็อยากโชว์ปะคือคนมันสวยมันมั่นนั่นเนาะ ต่อจากนั้นนะคะเบสได้ทำการศึกษาต่อที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางนะคะในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะเป็นกิจกรรมวันภาษาไทยค่ะเป็นกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะเบสแต่งตัวค่ะทุกคนแต่งหญิงครั้งแรกของตอนอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางเลยนะคะตอนปวชหนึ่งค่ะทุกคน ก็แบบว่า ผมไม่ยาวเนาะแต่อยากใส่เกี้ยวบนหัวทุกคนคือเห็นผู้หญิงเขาใส่แล้วมันสวยแบบ เออมีเสน่ห์เป็นเกี้ยวสีทองเหมือนแบบมงลงอะทุกคนปังปังปังไม่ไหวอะทุกคน แต่ก็เข้ารอบอยู่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะนี่เลยจ้าความผอมเริ่มมาเยือนให้กับเบสอีกแล้วนะคะความผอมเริ่มกลับมาแล้วค่ะทุกคนเบสได้ทำการลดหุ่นอีกนะคะดูดูความแซ่บของเบสสิคะดูความมั่นหน้ามั่นโหนกอะเนาะ ความมั่นหน้ามั่นโหนกว่าเออตัวเองหันข้างแล้วสวยแบบ หน้าผากเอยจมูกเอยคางเอยแต่ที่จริงก็คือไม่มีเลยนะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเบสจะโชว์ไปทำไมนะคะก็คือแบบว่า ก็อยากจมูกโด่งเชิดเชิดหน้าผากแบบ นูนรับซับคางแบบเรียวๆกรามแบบเล็กๆกันนะทุกคนก็ พอได้นะคะ นี่จ้าเบสแต่งหญิงเที่ยวอีกครั้งนะคะนี่เลยจ้ะก็คือแบบว่า ใส่สายเดี่ยวกางเกงยีนขาสั้นนะคะคือการแต่งหญิงถ่ายรูปลงโซเชียลครั้งแรกค่ะแล้วคือทุกคนคือตกใจมากนะคะที่เบสแต่งหญิงลงโซเชียลครั้งแรกเลยนะคะก็คือแบบว่าไม่มีใครเห็นเลยนะคะ แม้แต่คนในครอบครัวก็ยังไม่เห็นค่ะเพิ่งมาเห็นตอนเบสลงรูปภาพเลยนะคะคือแบบว่ายอดไลค์คือพุ่งกระฉูดของเบสครั้งแรกในชีวิตเบสเลยนะคะที่ยอดไลค์พุ่งกระฉูดถึงขนาดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเบสเริ่มทำการหัดแต่งตัวมากขึ้นค่ะนี่ค่ะ เสื้อสีอิฐกางเกงยีนเหมือนเดิมเลยนะคะแต่เบสปรับเปลี่ยนที่แบบว่าส่วนทรงองค์เอวเบสนะคะเริ่มมาแล้วนะคะพอเบสทำการลดความอ้วนต่อเนื่องเลยนะคะ ลดความอ้วนเบสนะคะก็ไม่ทำอะไรมากเลยค่ะคือเบส เป็นคนไม่กินจุกจิกอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าผลไม้นี้เบสกินค่ะแล้วก็เบสเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะแต่เบสเน้นการทำงานค่ะเบสคือแบบว่าเบสเป็นแม่ค้าเนาะทุกคนเบสเป็นแม่ค้าขายสลัดค่ะบางวันเบสก็แบบว่าเดินจ่ายตลาดบ้างเดินอะไรเองก็คือแบบว่าออกกำลังกายไปในตัวค่ะหุ่นเบสก็เริ่มลดลงแล้วค่ะส่วนเอวนะคะในตอนเย็นถ้าเบสมีเวลาเหลือนะคะเบสก็จะเล่นฮูลาฮูปค่ะเดี๋ยวเอวเบสก็จะเล็กลงนิดนึงค่ะและต่อไปนะคะคือเบสได้ทำการเที่ยวเชียงใหม่คือเบสอยากเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนๆเนาะทุกคนเบสแต่งชุดนี้เลยค่ะชุดสีแดงแบบจะแดงก็ไม่แดงจะสีส้มก็ไม่ส้มนะคะคือแบบว่าเป็นสีอิฐอะค่ะทุกคนแล้วคือตอนนั้นนะคะเบสยังไม่มีหน้าอกเลยค่ะเบสก็แบบว่ามันหน้ามันโหนกอะเนาะทุกคนก็ชุดมันเป็นแบบว่าแบบรูดตรงตรงอกอะทุกคนคือมันก็ต้องโชว์แบบหน้าอกนิดนึงแล้วก็เอวนิดนึงเนาะทุกคนคือหุ่นคือไม่ได้เลยแต่คือความมั่นของเบสความกล้าแสดงออกของเบสนะคะก็ทำให้เบสนะคะได้ไปถ่ายรูปที่เชียงใหม่ค่ะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะชุดท่องเที่ยวของเบสอีกหนึ่งชุดเลยนะคะเป็นแบบว่าเกาะอกอะทุกคนเกาะอกสีเหลืองแบบกางเกงยีนสีดำรัดๆนิดนึงเพื่อความแบบว่าความคันของตัวเองอะเนาะทุกคนคือแบบว่าไม่อยากจะพูดอะก็คนมันสวยมันก็กล้าแสดงออกคือเบสใส่ไปเล่นน้ำนะคะที่สบเมาะค่ะทุกคนคือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เบสเขินคนดูมากค่ะคือช่วงนั้นนะคะสบเมาะเป็นที่ฮิตมากเลยค่ะคือทุกคนต่างมารับประทานอาหารที่สบเมาะนะคะแล้วก็มานั่งเล่นน้ำกันค่ะเบสก็เขินเหมือนกันนะคะที่มีคนมาดูเบสจ้องเบสแบบนี้นะคะต่อไปเลยนะคะทุกคนเบสไม่อยากจะเมาเลยค่ะคือแบบว่าโอ๊ยก็คนมันสวยเนาะทุกคนไม่อยากจะพูดมากนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะก็คือเบสไปเที่ยวที่บ้านดงม่อนกระทิงนะคะคือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนแบบแคลิฟอร์เนียลำปางอะค่ะทุกคนเป็นช่วงที่เบสไปนะคะคนเยอะมากค่ะทุกคนเป็นช่วงที่ฮิตถ่ายรูปมากเลยค่ะคือมันจะเป็นแบบว่าลานกว้างๆอะนะทุกคนแล้วก็เป็นถนนแบบเยอะมากอะค่ะทุกคนแล้วก็มีหญ้าแห้งๆเขียวนิดนึงตรงนั้นที่หนึ่งตรงนั้นที่หนึ่งแล้วก็มีป้ายจราจรแล้วก็เป็นแบบว่าป้ายจราจรแล้วก็ถนนโล่งๆอะทุกคนเหมือนแบบถนนไร้สายอะทุกคนแต่มันมันสวยมากเลยนะเบสให้เลยว่าสวยมากค่ะ และนี่นะคะเป็นประสบการณ์ชีวิตของเบสค่ะ คือเบสนะคะ ได้ทำการกันคิ้วเองค่ะทุกคน แล้วคือแบบว่า เบสอยากได้แบบ feel คิ้วโก่งแบบสาวฝรั่งอะเนาะทุกคน คือแบบกันใต้ท้องคิ้วออกนิดนึง แล้วเบสอยากได้แบบ เออให้หางมันเรียวๆนิดนึง แล้วเบสคือ มือมันไปโดนใส่เนาะทุกคน แล้วหางมันเบี้ยวอะคิ้วมันเหลือแต่หัวคิ้วอะทุกคน มันไม่สวยอะทุกคน เบสก็ได้ทำการโกนคิ้วตัวเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ โกนค่ะ โกนออกทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเบสเขียนคิ้วไปวิทยาลัยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คือคิ้วก็จะใหญ่นิดนึง แล้วก็แบบ feel แบบโก่งๆ ตาคมๆ แบบโอ้เขียนคิ้วมันก็ต้องเขียนตาปะทุกคน มันก็ต้องมีการกรีดอายไลเนอร์ เอ้ย เฮ้ย อะไรนะ อายไลเนอร์ค่ะทุกคน แล้วก็ไฮไลท์ดั้งนะคะ เพื่อความคมเป็นสาวฝรั่งเป็นสายฝอมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเบสก็ได้ทำการขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน ไปกับเพื่อนๆเลยนะคะ แต่เบสแบบว่าคิดหนักนิดนึงอะเนาะ ก็เพื่อนๆไม่ชอบแต่งตัว แล้วเบสชอบแต่งตัวเนาะทุกคนดูรูปสิ นี่เลยค่ะ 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 ก็เบสแต่งตัวเด่นอยู่นะคะ คือทุกคนก็ตกใจอยู่ค่ะ เพราะเบสใส่แบบว่าเสื้อคลุมแบบกระเป๋านิดนึงแบบ เขาเรียกว่าลุคแบบคุณนายคุณหนูอะทุกคน ก็คือคนแบบคนลำปางไปเยือนเชียงใหม่มันก็ต้องปังอะนะทุกคน มันก็ต้องมีสวยบ้างอะค่ะ และนี่อีกหนึ่งรูปนะคะทุกคนที่เบสได้ไปถ่ายรูปที่เทศกาลท่องเที่ยวแม่หมอกค่ะทุกคน คือเป็นแบบว่าลานทุ่งดอกบัวตองสวยๆเลยค่ะทุกคน คือแบบว่าสีเหลืองอร่ามเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะเบสนำรูปมาฝากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็แบบว่ายกให้เลยนะคะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ สวยมากค่ะ และในตอนเช้านะคะ ก็จะมีทะเลหมอกบางๆ ด้านล่างเป็นแบบว่า feel แบบทุ่งดอกบัวตองอะค่ะทุกคน สีเหลืองอร่ามปกคลุมด้วยหมอกเนาะ แต่เบสไปตอนกลางวันนะคะ คือร้อนมาก ร้อนแบบไม่ไหวเลยค่ะ เบสใส่ชุดไปถ่ายนะคะ คือด้านหลังเบสหลังไหม้เลยค่ะทุกคน เป็นลายเลยนะคะ เบสก็ต้องทำการบำรุงต่อไปค่ะ และในก่อนช่วงที่โควิดจะมาเนาะทุกคน เบสได้ไปเที่ยวที่คาเฟ่นะคะ ต่อไปเบสจะเป็นแบบว่า เออ เบสแบบอยากคุมโทนนะทุกคน เบสอยากแต่งตัวแบบว่าสไตล์มินิมอลมินิมอลนิดนึงอะเนาะ ก็ควรแบบอยากตามทันโซเชียลเนาะทุกคน มันจะได้สวยนะคะทุกคน คือแบบว่าถ่ายรูปลงแล้วคุมโทนมันจะสวยมากค่ะ เบสได้ไปที่ Carpenter ค่ะนี่ค่ะทุกคน สวยนะคะ คือเป็นแบบว่าสไตล์แบบมินิมอลมากนะคะ เป็นสีน้ำตาล สีครีมอะค่ะ คือเรียบๆแต่ดูโก้นะคะทุกคน ก็สวยอยู่ค่ะ เบสก็เริ่มทำการคุมโทนตัวเองนะคะ โดยการหัดแต่งตัวนั่นนี่นะคะ มี accessory ร่างกายเพิ่มมาทีละอย่างสองอย่างนะคะ คือการพัฒนาตนเองของเบสเลยนะคะ คือเบสหัดแต่งตัวค่ะ และโพสท่าถ่ายรูปนะคะ เบสก็เริ่มนิดนึงนะคะ ก็เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เบสก็อยากจะเอารูปภาพปัจจุบันนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะคะว่านี่ค่ะ นี่ค่ะ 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 ว่าเบสก็ไปเที่ยวมานะคะ ในช่วงเทศกาลโควิดนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะทุกคน แต่ถ้าช่วงถ่ายรูปนะคะ คือร้านกาแฟช่วงนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ คาเฟ่ก็จะเงียบนิดหนึ่งนะคะ คือช่วงถ่ายรูปตอนถ่ายรูปนะคะ เบสก็จะมีใส่แมสบ้าง ไม่ใส่แมสบ้างนะคะ คือเป็นการถ่ายรูปค่ะ คือไปด้วยกันสองคนนะคะทุกคน และในช่วงโควิดนี้นะคะทุกคน เว้นระยะห่างในสังคมนะคะทุกคน แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ไปทุกที่นะคะทุกคน เบสเป็นห่วงทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราแล้วเรานะคะจะผ่านช่วงแบบสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นี้ไปให้ได้นะคะ คือเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่โรคนี้ยังไม่หายเลยนะคะ ก็มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะ คือมันมารอบสองแล้วค่ะทุกคน มันก็รุนแรงอีกแล้วนะคะ กลับมาแบบว่าจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน และในตอนนี้นะคะ เราก็ต้องรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ เพื่อเป็นการอยู่รอดในสังคมไทยอีกต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เบสก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากนะคะ คือขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะ หมั่นล้างมือนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกไปพื้นที่สาธารณะค่ะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะคะว่าเบสจะมาแฉเคล็ดลับอะไรนะคะ เบสจะมามาสอนมาทำอะไรนะคะ เราไปชมใน อี พี หน้ากันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Beautiful, I think that life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you that it's terminal. Somewhere in your
พบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะคะว่าเบสจะมาแฉเคล็ดลับอะไรนะคะ เบสจะมามาสอนมาทำอะไรนะคะ เราไปชมใน อี พี หน้ากันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ